เพลงชนม์ทิดาเคลื่อนไหวแล้ว หลังบ้านอัศวเหม สูญเสียบุคคลสำคัญถึงสองชีวิต นับว่าเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของตระกูลอัศวเหม เมื่อเอกชนสวัสดิ์อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ได้เสียชีวิต โดยตระกูลอัศวเหม ได้จัดงานศพ ณ บ้านขาว ริมอ่าวเจ้าพระยา และในเวลาต่อมาก็เป็นข่าวเศร้าอีกครั้ง เมื่อคุณแม่จันแรมอัศวเหม ภรรยาของวัฒนาอัศวเหมอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม และกระทรวงมหาดไทย และอดีตสสสมุทรปราการเสียชีวิตแล้ว โดยบริษัทในเครือ เอ็ม พี ปิโตรเลียม ได้ทำหนังสือแจ้งแก่พนักงาน ระบุว่าจันแรมอัศวเหม ถึงแก่กรรมเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที โดยทำพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดธาตุทอง ศาลาเสถียรไทย ล่าสุดเพลงชนม์ทิดาหลานสาว ทายาทเอกชนสวัสดิ์เคลื่อนไหว หลังบ้านอัศวเหม สูญเสียบุคคลสำคัญถึงสองคน โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ความรักเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เสมอ และพลังแห่งความรัก โดยเฉพาะความรักของแม่และลูกนั้น เป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรทานได้ ย่าจ๋าพูดเสมอว่า ย่าจ๋าคิดถึงพ่อเอ ลุงออยมาก วันนี้ย่าได้ออกเดินทางไปหาดวงใจของย่า ทั้งสองดวงแล้ว เพลงฝากย่าจ๋ากอดพ่อเอแน่นๆ และจุ๊บพ่อเอให้เพลงด้วยนะคะ แล้ววันหนึ่งเราคงได้พบกันอีกครั้ง รักย่าจ๋าเสมอ ปลอย่าจ๋า ขอบคุณที่สอนให้เพลงได้เข้าใจถึงนิยามของการเป็นผู้หญิงแกร่ง ที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องคนที่รัก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ